ขอเจริญในธรรมแก่ท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟัง ธรรมะจากหลวงพี่แบงค์ หลวงพี่แบงค์ ธานิพล วันนี้ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟัง ของที่มาของการ อุปสมบทบวชนาคนั่นเอง เป็นมาอย่างไร ตามหลักของพระพุทธศาสนานั่นเอง เพราะว่า บางคนอาจจะไม่รู้จักนั่นเองที่มาที่ไปของการบวชนาค เป็นมาอย่างไร ตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคุณโยม ก็ พูดถึงว่า มีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ที่3ชื่อว่าพระมหากัสสปะนั่นเอง ชื่อว่า เอลากปะนี่แหละประมาณนี้ เอลากปะภิกขุ แล้วตอนนี้ ก็ไปพายเรือเนี่ยเพื่อไปบิณฑบาตเพื่อไปโปรดโยมแล้วตอนนี้ก็ได้พลากของเขียว ดึงตะไคร่น้ำนั่นเอง แล้วก็ ตั้งแต่วันนั้นมาก็มีความกังวลใจเป็นอย่างมาก กลัวว่าจะเป็นอาบัติ เป็นอาบัติปาจิตตีนั่นเอง และตอนนี้เมื่อได้มรณภาพไปแล้ว ความกังวลใจก็ไม่ได้ตัดนะ คุณโยม หลังจากนั้น ก็ได้ไป ด้วยดวงจิตที่มีความพันผูกกับตะไคร่น้ำเนี่ยจึงได้ไปเกิดเป็นพญานาคราชสีเขียว สีเขียวมรกตสีเขียวคล้ายๆกับตะไคร่น้ำนั่นเอง ด้วยบุญบารมี ที่สะสมมาหลายภพหลายชาตินั่นเอง ไม่ต่ำกว่า100 ชาติ แต่ก็ยังไม่สามารถพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ได้ จึงทำให้ผลบุญบารมีที่สะสมมาเนี่ยจึงทำให้ มีทรัพย์สมบัติมากมาย ทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพย์มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เป็นทิพย์มีเครื่องเพชรนิลจินดามากมาย ถือว่ามีทรัพย์สมบัติมากเลยนะเอลากปะเนี่ย แล้วก็ มีแก้วมณีสีเขียวมรกต มีชุดอาภรณ์ ออกเป็นสีฟ้านั่นเอง มีลักษณะเป็นเทพบุตรรูปงามเอลากปะจะเป็นอย่างนี้ เอลากปะก็มีความคิดเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นคู่ที่ประเสริฐนั่นเอง จึงอยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองเพราะว่ายังอยู่ความเป็นเดรัจฉาน คือพญานาคเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ง่ายๆนะถ้ายังหาที่เกิดไม่ได้นั่นเอง ก็เลยรอที่จะพบพระพุทธเจ้าเพื่อรอมาอุบัตินั่นเอง ต่อมาพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็มาอุบัติก็คือพระมหากัสสปะ ไม่ใช่พระมหาโคตมะพระศากยมุนีนั่นเอง ต่อมาเอลากปะเมื่อได้พบเข้า จึงได้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเป็นอย่างมาก จึงขออุปสมบทเพื่อบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านก็บวชให้นะ แล้วต่อมา ตกมาตอนเย็น ร่างกาย แล้วก็ร่างกายก็ขาดสติจิตวิญญาณก็ขาดสติ ขาดการรู้เนื้อรู้ตัว ก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสีเขียวมรกตเป็นงูยักษ์ใหญ่ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์เมื่อเห็นว่าร่างกายแปรเปลี่ยนเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงได้ไปทูล บอกต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงจับสึกนั่นเอง ต่อมาเมื่อตนจะจากไปจึงได้ ขอให้พระพุทธเจ้าถ้าบวชพระภิกษุสงฆ์ต่อไปขอให้มีการบวชนาคนั่นเองจึงมีชื่อนาคนำหน้านั่นเอง ประมาณนี้ที่มาที่ไปของการบวชนาคบางคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าการที่มาบวชเป็นพระให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่จะได้จูงผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ถ้ามาบวชแล้วไม่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมาบวชเล่นๆมาบวชเพื่อสนองกิเลส ไม่ได้มาบวชเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้บุญนะ แต่ถ้าบวชมาแล้ว ตั้งใจปฏิบัติธรรมตั้งใจไหว้พระ สวดมนต์เจริญภาวนาทั้งเช้าทั้งเย็นตั้งใจเจริญกรรมฐาน จนรู้แจ้งเห็นจริงแทงในธรรมจนสามารถขัดเกลากิเลสได้แบบนี้จะทำให้ นำพาให้คุณพ่อคุณแม่ขึ้นสวรรค์นะคุณโยม ก็จะประมาณนี้ การที่มาบวชเนี่ยไม่ใช่มาบวชเพื่อสนองกิเลสไม่ใช่มาบวชเพื่ออยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆไม่ใช่มาบวชแล้วอยากได้นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกนะมันไม่ใช่ มันเป็นแค่ปริยัติของแบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนเนี่ยมันทำให้เรารู้ความเป็นมาของพุทธเจ้าแต่ถ้าจะให้เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่อาจทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงแทงในธรรมได้เลย แต่ถ้าอยากจะรู้แจ้งเห็นจริงแทงในธรรมได้ก็จะต้องปฏิบัติกรรมฐานเอง ประมาณนี้นะคุณโยม นั่นแหละมันไม่มีประโยชน์ไงถ้ามาบวชหวังอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์หวังอยากเป็นเจ้าวาดเป็นอะไรนี่มันเป็นกิเลส ความอยากมันเป็นกิเลสตัณหา นั่นแหละมันจะไม่ได้บุญสาธุเจริญพร